คุณยังจำเจ้าหนูไขควงได้ไหม ตอนนี้เราซ่อมสกูตเตอร์ของเขาเสร็จแล้ว และเรากำลังจะนำเอาไปคืน สวัสดี ผมไบรอัน และนี่คืองานของผม ไบรอันเซอร์วิส
By EV BIKE THAILAND.
คุณรู้ไหมรถทุกชนิดน่ะสักวันมันก็ต้องมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นนอกจากคุณต้องดูเรื่องคุณภาพแล้ว คุณต้องดูเรื่องบริการหลังการขายอีกด้วย ถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าคุณอยากได้รถไฟฟ้าสักคัน คุณต้องมาซื้อที่ EV BIKE THAILAND เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะที่นี่มีผมอยู่ไง ผมไบรอัน
ไอ้นี่ไบรอัน
ว่าไงจอนนี่
กว่าเราจะถึงบ้านลูกค้าน่ะ
อ้าว
ฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้นายฟังด้วยแหละ
เรื่องอะไรอ่ะ
ฟังให้ดีนะ
อ๋อ
มีเพื่อนอยู่3คนอยู่คอนโดชั้น 90 อยู่ดีๆกลางดึกหิวข้าว
อ๋อ
ก็เลยลงลิฟต์มากินข้าวข้างล่าง
โอเค
พอกินเสร็จปุ๊บอิ่มและกำลังจะกลับขึ้นห้อง
อ๋อ
แต่ดันลิฟต์เสีย ก็เลยต้องขึ้นบันได กลางดึกใช่ไหมมันจะมีใครมาซ่อมเหรอนายว่าไหมแต่มันคงจะน่าเบื่อน่าดูเลยระหว่างขึ้นบันได
ใช่
ทั้งสามเลยตกลงกันว่าจะแบ่งกันเล่าเรื่องคนละ30ชั้น3คนคนละ30ชั้นก็3เรื่องพอดี
อ๋อ
จะได้ไม่เบื่อเวลาขึ้นบันได แต่เผอิญว่าหนึ่งในกลุ่มเพื่อนคนนี้มีคนติดอ่างอยู่
เอ้า
พอตอนจะขึ้นบันได30ขั้นแรกเท่านั้นแหละ คนติดอ่างก็อาสาจะเล่าไปคนแรก
อ๋อ
เขาก็พูดขึ้นมาว่ากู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 จะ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 เพื่อนสองคนก็ท้วงบอกว่าเอ้ยมึงเล่าไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวกูเล่าก่อน เพื่อนคนที่สองก็เลยขอเล่า
อ๋อ
เล่ากันไปเดินกันไปจนถึงชั้น30แล้วเรื่องก็จบลงต่อมาคนติดอ่างก็ยังจะเล่าเรื่องต่อ เขาก็พูดอีกว่ากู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 จะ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 ปะปะปะเพื่อนคนที่สามก็เลยบอกว่ามึงเล่าไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมึงเล่าเป็นคนสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวกูขอเล่าต่อ
อ๋อ
จากนั้นเพื่อนก็เดินขึ้นไปจากชั้น30ไปถึงชั้น80 เรื่องมันยาวไงเกือบจะถึงอยู่แล้วอีก10ชั้นทีนี้เพื่อนคนติดอ่างก็เลยถามว่า ถึงตากูหรือยังอ่ะเพื่อนอีกสองคนก็เลยบอกว่าเหลืออีก10ชั้นมึงจะเล่าอะไรมึงก็เล่ามาเลยแล้วเพื่อนคนที่ติดอ่างก็เลยเล่าออกมาว่ากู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 จะบอกมึงว่ากูลืมกุญแจห้องไว้ที่ร้านข้าว <laughs> แล้วเพื่อนอีกสองคนก็ตกใจนั่นไงไม่ยอมฟังตั้งแต่แรก
เฮ้อเฮ้อ
นิทานเรื่องนี้ก็สอนว่าเราก็ควรรับฟังเรื่องของคนอื่นบ้างนะไบรอันเหมือนที่เราคอยรับฟังปัญหาของลูกค้ามาตลอดยังไงล่ะ
เฮ้อ เฮ้อ ใช่
นี่ไงเลยทำให้ EV BIKE THAILAND ของเราเนี่ยถือว่าเป็นร้านขายรถไฟฟ้าอันดับหนึ่งในภาคเหนือ
ใช่แล้วล่ะจอนนี่ว่าแต่นายเล่าอะไรให้ฉันฟังเอาละเราถึงแล้วล่ะ นี่เจ้าหนูสกูตเตอร์ของนายและอย่าได้เอาไขควงมาแย่มันอีกล่ะแต่ถ้ามีปัญหาส่วนอื่นเรียกผมได้เสมอนะเพราะผมคือไบรอันและนี่ คืองานของผม ถ้าคุณชอบเรื่องราวของผมและ EV BIKE THAILAND อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะ
EV BIKE THAILAND.